ลิซ่า ดัน New Woman ฟาด ยี่สิบเจ็ด ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังคงเดินหน้าปังแบบเกินต้านสำหรับไอดอลระดับโลก ลิซ่าลลิษามโนบาล ที่ล่าสุดได้ร่วมงานกับโรซาเลีย นักร้องนักแต่งเพลง และผู้ชนะรางวัลแกรมมี่ในซิงเกิลใหม่ของเธอ New Woman ภายใต้ค่าย L Loud อาร์ ซี เอ Records ในวันที่ สิบหก สิงหาคม โดยการร่วมงานกันในครั้งนี้ ยังได้แม็กมาตินและอิลยา มาร่วม produce ผสมผสานกับความสามารถของลิซ่า ในฐานะนักร้องและแรปเปอร์ที่เข้ากับเสน่ห์ของเสียงร้อง และสไตล์ที่โดดเด่นของโรซาเลีย ล่าสุดเมื่อเข้าไปดูใน YouTube ของเพลงดังกล่าว หลังเวลาผ่านไป สิบเอ็ด ชั่วโมง สาวลิซ่าก็ส่งเพลงนี้กวาดยอดวิวไปแล้วกว่า สิบเอ็ด กว่าล้านวิว ซึ่งเท่ากับว่าเพลงของสาวลิซ่ากวาดยอดวิวเพลงชั่วโมงละ หนึ่ง ล้านวิวเลยทีเดียว และยอดวิวล่าสุดทะลุไปถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าวิว ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ปังไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วละจ้า